มาค่ะ เหตุผลที่ตัดคลิปเพราะว่า เออถ้ามันนานเกินไปอะค่ะ มันโหลดช้าและอีกอย่างบางเทื่อมันหาบ่เจอเวลาเราเอามาตัดบ่รู้เป็นหยังถ้ามันเกินห้านาทีปะนี่ แซ่บ กินลาบๆดิบๆ ติดต่อกันมาสองมื้อแล้วเว้ย ขอกินแบบนี้บ้าง ติดคอ ไปเอาน้ำก่อนแป๊บนึง ได้ละ เกือบติดคอตายเมื่อกี้อะ ถามว่าภาษาที่หนูเว้าอยู่นี้ เป็นภาษาหยัง บางคนว่าว่าเป็นภาษาเหนือแม่นบ่คะ บางคนก็เข้าใจภาษาเหนือ เป็นภาษาผู้ไทยค่ะ สกลนคร หนูเป็นคนสกลนครค่ะ บ่ว่าแล้ว จากตอนแรกอะ ดูข่าวอ่ะ แผ่นดิน ถนนมัน ทรุดตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ โรงพยาบาลวชิรพยาบาล แล้วทีนี้ <laughs> เราก็อุตส่าห์หดหู่เนาะก็รู้สึกเสียใจ รู้สึกย่ำแย่ แล้วมาเบิ่งข่าวบักนี้กับเจนี้ เอากันอยู่บนรถ เฮ้ย มันได้เหรอ <laughs> เบิดคำสิเว้าเลย โอ้ย คันคนปกติเขาคงจะบ่ไปเอากันแบบนั้นหรอกค่ะ อันนี้มันเป็นแบบธุรกิจเขา เพราะว่าเขาไปเปิดวาร์ปแล้วอยู่ใน TikTok อ่ะ ก็คือมันจะชอบแบบนี้ ไปนั่งอยู่โขดหิน แล้วก็ให้ผู้หญิง อมให้ แล้วก็เอาโดรนนะคะ ถ่ายวิดีโอก็เป็น อยู่ในเต็นท์ใสๆ เอ่อ ซี้กันอยู่ในเต็นท์ อยู่ในโขดหินอ่ะ มันชอบแนวธรรมชาติแนว outdoor ใสๆ ขนาดว่าอยู่ในเต็นท์มันยังเต็นท์ใส อืม ขนาดเต็นท์ยังเต็นท์ใสแล้วก็ให้เพื่อนมัน <laughs> เอากล้อง ถ่ายดูกล้องก็เป็นกล้องแบบอย่างดีอ่ะ กล้องสำหรับอัดวิดีโอ แบบธุรกิจอย่างดีอะค่ะ ว่ามันกล้องโทรศัพท์ธรรมดาแน่นอนอะหนูดูแล้ว เขาเปิดวาร์ปและอีอย่างเธออะ สาวคนนั้นอะก็สร้างไปเอโทที่พอแดนบอกว่าเป็น single mom แล้วลูกอะ ทุกวันนี้อินเทอร์เน็ตมันเข้าถึงมากเลยนะคะ ยิ่ง TikTok นี่แบบ อือหือ ห่วยอย่าว่าเถอะขนาดลูกหนู อายุเจ็ดขวบอะยังอยากเต้นอยู่ใน TikTok แต่บางเทื่อหนูก็ห้ามไว้อะค่ะ หนูก็ห้ามไว้อยู่ นั่นแหละ เด็กยังรู้จักเลยเขาไปโรงเรียนเขาคุยเรื่อง TikTok แล้วอีหยังอะ ถ้าเขาไปโรงเรียนแล้วเพื่อนน่ะ พ่อแม่เขาเว้าให้ฟังว่า เออ แม่คนนี้ไปทำแบบนั้นแบบนี้แล้วเขาล้อลูกเธอเด้ ถ้าเขาล้อลูกเธอล่ะ เขาจะรู้สึกจั่งใด นั่นล่ะค่ะ เฮ็ดหยังก็ ก็อย่าดอกนางทำไปแล้ว นางก็ต้องรับผลกรรมอะค่ะ กับเงินพันหนึ่ง <laughs> นางน่าจะชอบด้วยล่ะ ชอบแบบนี้ด้วยล่ะ เพราะว่าเงินพันหนึ่งไปทำอย่างอื่นมันก็ได้คือกัน หารับจ้างน่ะใช่ปะเฮ้ย รับจ้างมันบ่ได้หาง่ายๆเด้อ เอ้า งานทำความสะอาดอิหยังหั้นเด้ แฮ่งภูเก็ตมันแฮ่งหาง่ายหรือเปล่า มันเป็นเมืองที่แบบเจริญรุ่งเรืองอะค่ะ อิหยังมันก็หาง่ายตามแอปตามหยังมันได้เบิดแหละ แต่ว่าคนคนนี้เขาอาจจะชอบแบบนี้ ก็ดีแล้วล่ะ ผีเจอผี เขาเปิดวาร์ปเปิดหยังหน้าเธอออกมานั่น วิปริตกันไปใหญ่ สองห่อ สองห่อด้วยนี่ค่ะ บ่ได้กินข้าวเบิดมื้อ ถ่ายคลิปลง TikTok แอปอะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ แปะลิงก์อ่ะ ได้สิบสี่บาท แต่ก็ดีกว่าบ่ได้ อืม สดเลย ที่ว่าง อืม สดชื่นแท้วะ ตอนทำเนี่ย แก้ผ้าให้เขาซี้อ้อมบ้านอ้อมเมืองบ่อาย พอเข้าสถานีตำรวจ เอาเสื้อปิดหัว เป็นแบบเนี้ย เวลาทำความผิด หรือทำสิ่งที่มันสมควรอาย เธอบ่อายเหรอ แต่เวลา เข้าสถานีตำรวจ เธอปิดไว้ เพราะว่าเธออายประชาชน แต่ตอนเธอแก้ผ้าให้เขาซี้อยู่บนรถ ขี่อ้อมบ้านอ้อมเมืองเธอบ่อาย โอ้ย อืม ว่าไปเถอะ ข่าวติดกระแสเนาะ เราก็ต้องติดกระแสทันกระแสเนาะค่ะเนาะ เออ อย่างน้อยๆก็ได้รู้เท่าทัน รู้ทันกระแสบ้างล่ะ แต่จากที่เบิ่งนี่มันเอาไปทำเป็นธุรกิจได้เงินได้ทองเด้นี่บักนี่ มันเข้าขั้นธุรกิจหนังโป๊ อืม ไปแล้วหกนาทีแล้วค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่รับชมกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้เด้อค่ะเด้อขอบคุณค่ะ